ในสมัยรัชกาลที่ 1 มีการรวบรวมตำราการฟ้อนรำขึ้นเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การละครไทย ทรงพัฒนาโขนโดยนำละครในเข้ามาผสมผสานในการดำเนินเรื่อง ได้เพิ่มบทร้องและปรับปรุงเครื่องแต่งกายศิราภรณ์ โดยให้ผู้แสดงเปิดหน้าและสวมมงกุฎหรือชฎาเหมือนอย่างละครใน ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ ตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์ เรื่องอุณรุทและดาหลัง ในสมัยรัชกาลที่ 2 เป็นสมัยที่วรรณคดีและการละครเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด พระองค์ทรงพัฒนารูปแบบการแสดงละครนอก โดยให้ละครผู้หญิงของหลวงเป็นผู้ฝึกท่ารำให้มีความประณีตและงดงามขึ้น และเปลี่ยนแปลงการแต่งกายให้เป็นการแต่งกายยืนเครื่องแบบอย่างละครใน พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนา ซึ่งเป็นบทละครที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของละครรำ ในแผ่นดินของพระองค์นับว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีและการฟ้อนรำ โดยเมื่อปี 2511 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ถวายพระเกียรติคุณแด่พระองค์ในฐานะบุคคลสำคัญที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลก ในสมัยรัชกาลที่ 3 นั้น ถือได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในวงการนาฏศิลป์และการละครของไทย เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ทรงโปรดการละครนัก พระองค์ทรงยกเลิกละครหลวงทั้งหมด ทำให้ครูละครหลวงนั้นกระจัดกระจายไปอยู่ตามบ้านขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ตลอดจนเกิดที่ฝึกหัดละครผู้หญิงขึ้น โดยไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตก็มี ในสมัยรัชกาลที่ 4 นั้น พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูละครหลวงขึ้นใหม่ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราษฎรสามารถฝึกหัดละครในได้ ซึ่งแต่เดิมละครในจะแสดงได้แต่เฉพาะในพระราชวังเท่านั้น ด้วยเหตุที่ละครแพร่หลายไปสู่ประชาชนมากขึ้น จึงมีการบัญญัติข้อห้ามในการแสดงละครที่มิใช่ละครหลวงดังต่อไปนี้ 1. ห้ามฉุดบุตรชาย บุตรหญิงของผู้อื่นมาฝึกละคร 2. ห้ามใช้รัดเกล้ายอดเป็นเครื่องประดับศีรษะ 3. ห้ามใช้เครื่องประกอบการแสดงที่เป็นพานทองหีบทอง 4. ห้ามใช้เครื่องประดับลงยา 5. ห้ามเป่าแตรสัง และ 6. หัวช้างที่เป็นอุปกรณ์ในการแสดงนั้น ห้ามใช้สีเผือก ยกเว้นช้างเอราวัณ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้น บ้านเมืองของเรามีความเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างมากมาย เกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีการติดต่อการค้าและสัมพันธไมตรีกับหลากหลายชาติ ทำให้ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมการแสดงต่างชาติ ในสมัยนี้เกิดการละครสมัยใหม่ที่เรียกว่าละครดึกดำบรรพ์ ซึ่งดัดแปลงมาจากละครโอเปร่าจากการแสดงของชาติตะวันตก อีกทั้งยังเกิดละครพันทาง ซึ่งมีคำร้อง ทำนอง และการแต่งกายตามเชื้อชาติของตัวละครนั้นๆ นอกจากนี้ยังเกิดคณะละครเอกชนขึ้นหลายคณะ และมีการจัดตั้งโรงละครปริ้นเธียเตอร์ขึ้นเป็นแห่งแรก และมีการเก็บเงินจากผู้ชมละครอีกด้วย ในสมัยรัชกาลที่ 6 นั้น ถือได้ว่าเป็นสมัยที่โขน ละคร ดนตรี ปี่พาทย์ เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด พระองค์ทรงได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งศิลปิน พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถด้านการละครพูดแบบตะวันตก แต่พระองค์เองก็ทรงมีพระราชปณิธานอันแรงกล้าที่จะทรงไว้ซึ่งความเป็นไทย จึงโปรดให้จัดตั้งโรงเรียนไว้ฝึกหัดโขน ละคร ดนตรี ปี่พาทย์ และจัดตั้งกรมมหรสพไว้ดูแลกิจการโขนละคร อีกทั้งยังพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้แก่ศิลปินผู้ที่มีฝีมือให้เป็นขุนนางเช่น พระยานาฏกานุรักษ์ หรือครูทองดีสุวรรณภารส พระยาพรหมาภิบาล หรือครูทองใบสุวรรณภารสเป็นต้น ในสมัยนี้ได้เกิดโขนบรรดาศักดิ์ซึ่งเป็นโขนสมัครเล่น ส่วนที่ประชาชนแสดงทั่วไปเรียกว่าโขนเชลยศักดิ์ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์ตำราฟ้อนรำซึ่งนับว่าเป็นตำราฟ้อนรำเล่มแรกที่สมบูรณ์และมีภาพประกอบ เมื่อพระองค์สวรรคต ศิลปินโขนก็เข้าสู่สภาวะตกต่ำ และในปีเดียวกันเองที่ประชุมเสนาบดีมีมติให้ยุบกรมมหรสพลง ในสมัยรัชกาลที่ 7 นั้น บ้านเมืองประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ การเมืองเกิดการคับขัน จึงได้ปรับปรุงระบบบริหารราชการกระทรวงวังครั้งใหญ่ ให้โอนงานช่างวังนอกและกองมหรสพไปอยู่ในสังกัดของกรมศิลปากร ข้าราชการที่เป็นศิลปินโขน ละคร ดนตรีปี่พาทย์และการช่างจึงได้ย้ายเข้ามาอยู่ในสังกัดกรมศิลปากรตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2578 โขนมหรสพกระทรวงวังจึงกลายเป็นโขนศิลปากร และในสมัยนี้มีละครแนวใหม่เกิดขึ้นที่เรียกว่าละครเพลงหรือละครจันทโรภาส ในสมัยรัชกาลที่ 8 นั้น การแสดงโขนละครจัดอยู่ในการกำกับดูแลของกรมศิลปากร ซึ่งมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ควบคุมดูแลและเป็นอธิบดีคนแรกของกรมศิลปากร ได้มีการฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงการแสดงโขนละครในรูปแบบใหม่ โดยมีการจัดตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ขึ้นเพื่อให้การศึกษาทั้งด้านศิลปะและสามัญและเพื่อยกระดับศิลปินให้ทัดเทียมนานาประเทศ ในสมัยนี้ได้เกิดละครรูปแบบใหม่ที่เรียกกันว่าละครหลวงวิจิตรวาทการ มีลักษณะเป็นละครปลุกใจให้รักชาติ ลักษณะการแสดงบางเรื่องเป็นละครพูด บางเรื่องเป็นละครรำ และในสมัยนี้ได้เกิดคณะละครเอกชนขึ้นหลายคณะ ลักษณะนำเพลงไทยไปผสมผสานกับดนตรีสากล นอกจากนี้จอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งสมัยนั้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการแสดงประจำชาติหรือที่เรารู้จักกันในชื่อรำวงมาตรฐาน ในสมัยรัชกาลที่ 9 พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บันทึกภาพยนตร์สีส่วนพระองค์ บันทึกท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพเต็มองค์ ท่ารำเพลงหน้าพาทย์พระ นาง ยักษ์ ลิง โปรดให้จัดพิธีไหว้ครู และมอบท่ารำพระพิราพเต็มองค์ให้กับศิลปินกรมศิลปากร ศิลปะการแสดงในสมัยนี้ได้พัฒนาสู่ระบบวิชาการมากขึ้น อีกทั้งยังปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสาน พัฒนาศิลปะการแสดงของชาติ ผ่านการเรียนการสอนทุกระดับชั้น และกำเนิดละครที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือ ละครโทรทัศน์ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในการสร้างโรงละครแห่งชาติ และศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยขึ้น ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในการแสดงละครของนานาชาติ และเชิดชูเกียรติศิลปินผู้บำเพ็ญประโยชน์ อนุรักษ์ และสืบทอดมรดกของชาติ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติ โดยกำหนดประกาศเกียรติคุณทุกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยแยกออกเป็น 4 สาขาดังนี้ 1. สาขาทัศนศิลป์ 2. สาขาศิลปสถาปัตยกรรม 3. สาขาศิลปะการแสดง และ 4. สาขาวรรณศิลป์